สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อ่ะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ จะเป็นทั้งแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube นะอ่ะวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมะขามพันธุ์ประกายทองนะคะ ซึ่งหลายท่านนะคะเข้ามาแล้วก็จ๋าจัดส่งไปเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะจ๋าจะมาบอกนะคะว่า ประกายทองนะคะ รอบเนี้ยเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้นะ เฉพาะประกายทองนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นสีทองล้วนๆเลยนะคะ จะเป็นสีทองแล้วก็สีชมพูนะอ่าหลายท่านที่ทานนะคะมะขามอะไรนะคะ ก็ต้องมาดูนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นประกายทอง ฝักนะคะ มันจะไม่โค้งไม่งอนะ จะไม่สวยเหมือนสีทองนะคะ ประกายทองนะคะ ฝักมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่า ตรงๆอ้วนๆนะคะ ตรงๆอ้วนๆ อันเนี้ยฝักสุก อันนี้ฝักดิบที่จะเป็นหมูนะ อ่ะ จ๋าจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ซึ่งนะคะมะขามพันธุ์นี้นะ มะขามพันธุ์นี้จะมีดีอยู่ตรงนะคะ ที่เนื้อแล้วก็รสชาตินะ ความหวาน แล้วอีกอย่างนะคะ คือหลายท่านนะคะ อาจจะบอกว่าเป็นหนาวไหม เป็นราไหม รับประกันนะคะ รับประกัน อ่ะ ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ แม้แต่ฝักแตกเนี่ย ดู เราดูเลยนะคะ แตกอะเราก็ดูรู้เลยนะคะ ไม่เป็นนะคะ ถ้าส่วนมากนะ มันจะเป็นเนื้อชุ่มเนื้อแฉะใช่ไหม ประกายทอง หลายท่านนะคะ อาจจะ ไม่ชอบตรงที่ว่ามันจะเป็นเหนา ซึ่งหลายท่านไปสั่งซื้อมานะคะ ไม่ จ๋าก็ไม่ทราบหรอกว่าไปซื้อมาจากที่ไหน แต่ว่า มันเป็นเหนาเยอะ แล้วอีกอย่างนะคะ อีกอย่างเนาะ ก็คือว่า อ่า หลายท่านนะคะ บอกว่ามะขาม อาจจะโดนบอกว่าเป็นมะขามหล่มสัก เป็นมะขามที่เพชรบูรณ์ บอกเลยนะคะ พื้นที่อื่นปลูกได้นะ แต่เขาไม่ได้รับประกันเรื่องหนาวเรื่องรา เพราะว่าแต่ละพื้นที่อ่ะ ดินและน้ำมันต่างกันใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ลักษณะเนื้อ อันนี้ อันนี้นะ ลักษณะเนื้อนะคะ นี่ เนื้อจะค่อนข้างเยอะนะคะ เนื้อจะเยอะกว่าเม็ดนะ พันธุ์ประกายทองนะคะ เนื้อจะเยอะกว่าเม็ดอยู่แล้ว อ่ะ นี่นะคะ อันนี้ <laughs> อันนี้มันโขนะคะ อ่ะ เนื้อจะเยอะกว่าเม็ดอยู่แล้วนะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆนะ รับประกันได้เลยนะคะ พันธุ์ประกายทองจะเนื้อเยอะแล้วก็รสชาติดีนะคะ อ่ะ ดูนะคะ มันจะเป็นลักษณะอ้วนนะ แล้วนะคะ วันนี้นะคะ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ สามกิโลส่งฟรี อ่ะ จ๋าขอแจ้งเพื่อนๆนะคะ บางพื้นที่อาจจะล่าช้านะ ไม่ใช่ว่าจ๋าส่งช้าหรืออะไรนะคะ จ๋าก็แจ้งเพื่อนๆแล้วว่ามะขามจะมาวันไหน แล้วจ๋าจะส่งให้วันไหน อ่ะ จ๋าตัดรอบทุกๆตอนเที่ยงนะคะ ทุกๆเที่ยงของแต่ละวันนะคะ คือจ๋าตัดรอบปุ๊บนะ คือว่าถ้าใครติดต่อมาหรือว่าโอนมาหลังจากเที่ยงไปแล้วอ่ะ จ๋าจะส่งให้อีกวันนึงนะ อันนี้แจ้งไว้นะคะ บางท่านบอกว่าได้รับของช้า อ่ะ อันนี้นะคะ จ๋าเช็คให้ก็คือว่าเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจด้วยว่าจ๋าตัดรอบตอนเที่ยงนะ หลังจากนั้นจ๋าจะส่งให้ อ่า อีกวันถัดไปนะคะ เพราะอะไรขนส่งเข้ามารับของแล้วนะ แล้วนะคะ อีกอย่างนึงนั่นก็คือว่า เพื่อนๆนะคะ ก็คือ อย่าโดนหลอกนะคะอย่าโดนหลอกเพราะว่า มะขามนะคะที่ เพื่อนๆโดนหลอกนั่นก็คือจะเป็นเหนานะเป็นเหนาเป็นลานะคะแล้วก็พันธุ์อะไรนะคะจ๋าบอกหมดนะวันนี้พันธุ์ประกายทองแล้ววันถัดไปจะเป็นสีทองหรือสีชมพูอะไรจ๋าก็จะบอกหมดนะคะ ดังนั้นนะอยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะโดนหลอกเรื่องที่มาอาจจะโดนหลอกเอ่อเรื่อง พันธุ์มะขามเรื่องเหนาเรื่องราอะไรประมาณนี้แต่ของจ๋ารับประกันได้นะคะเรื่องรานะ อ่ะ ถ้าใครที่เข้ามาดูก็จ๋าก็ขอบคุณมากนะ อ่าสำหรับนะคะหลายท่านนะ ที่ถามจ๋ามาอาจจะเป็น ทางต่างจังหวัดนะ อาจจะจะแจ้งเพื่อนๆไว้เลยว่าพิกัดทางภาคอีสานนะอีสานนะคะจะใช้เวลา สองถึงสาม วันนะคะอ่าถ้าถ้าอย่าง เร็วสองวันอย่างช้าสามวันนะคะไม่นับวันส่งนะอย่างวันนี้เราไม่นับเป็นวันที่หนึ่งนะเราจะนับพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ถ้าเป็นภาคเหนือจะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะอย่างเร็วก็หนึ่งวันอย่างช้าก็สองวันถ้าในกรุงเทพนะจะฝากไว้ก่อนนะคะว่าอ่ามันอยู่ที่ขนส่งนะคะล่าช้านะดังนั้นนะคะก็อ่า <laughs> จะก็ส่งให้ตามที่ กำหนดของวันนะคะถ้ามะขามอ่าหมดหรืออะไรเงี้ยจ๋าก็แนะนำว่าเออตอนนี้นะมีมะขามหมูหรือมะขามสุกอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างบางพื้นที่อ่ะอย่างอย่างอย่างเพื่อนๆบอกว่า ขอนแค่ขอนแก่นเองอะไรอย่างเงี้ยแค่ขอนแก่นเพชรบูรณ์ไปขอนแก่นอย่างเงี้ย จริงอยู่นะคะว่าข้ามเขามันแป๊บเดียวใช่ไหมแต่ว่าอ่าก็คือว่าการขนส่งอ่ะเขาจะไปส่วนกลางที่ไหนบ้างจะมีการคัดแยกกี่ที่อันเนี้ยจะจะบอกไม่ได้นะแต่ว่าอ่าไม่ใช่ว่าข้ามเขาไปแค่นี้แต่ว่าบางทีอ่าอย่างลูกค้าบอกว่าสั่งของมาจากภาคใต้อ่ะไปขอนแก่นอ่ะ แค่วันสองวันเองใช่นะคะถ้ามันแบบว่า ไม่ไม่ไม่มีจุดคัดแยกเยอะอ่ะมันจะแค่วันสองวันจริงมันจะส่งไปใต้ก็แค่วันที่สองก็ถึงอย่างเงี้ยก็คือว่าไกลจังทำไมมันถึงไวอีสานอยู่ใกล้ๆแค่นี้ทำไมถึงช้าอยู่ที่การคัดแยกศูนย์กลางส่วนกลางของเขานะจ๋าบอกไม่ได้นะคะว่าเขาจะคัดแยกกี่รอบนะดังนั้นนะคะจ๋าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะขออภัยด้วยแต่ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะคะเพราะว่าไม่ใช่จ๋าส่งช้าแต่ว่าอยู่ที่ขนส่งนะอ่ะอันนี้ฝากบอกไว้ อ่ะแล้วมะขามอันเนี้ยอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆบอก คิดว่ามันจะเป็นหนาวเวลาไหมหนักนะ ฝักเนี้ยหนักมาก จ๋าจะแกะให้เห็นเห็นเลยนะคะว่าจะเป็นหนาวเป็นลาไหม ดูเนื้อเลย เพราะว่าบางคนบอกว่ากล้าแกะให้ดูหรือเปล่าจะจะบอกไม่ได้นะ เพราะว่าของมันอยู่ในเปลือก ว่ามันจะเป็นหนาวเป็นราไหมอ่ะ นี่ ดูเนื้อนะ ดูเนื้อนะ เนื้อมาก เนื้อเยอะมาก นี่ อ่า อันนี้เนื้อ เนื้อ เนื้อเนื้อเลย ใครที่ชอบหวานชอบเนื้อเนื้อ ทักมา อ่ะ ทั้งหมดเนี้ย ถามว่าเหลือเยอะไหม เหลืออยู่ อ่า ประมาณ สี่สิบห้าโล ประกายทองเหลือประมาณ สี่สิบห้าโลนะ สุดท้ายนะ สุดท้ายนะ สี่สิบห้าโลนะคะ หากินอีกรอบก็คือปีหน้า ธันวาปีหน้า ธันวาปีนี้แหละอ่ะแต่ว่าเราถือว่าเอาเป็น เป็นรอบหน้าก็คือปีหน้า อีกรอบนะคะ นั่นก็คือปีหน้านะ เนื้อ นะคะ รับประกันเรื่องหนังเรื่องราด้วย ทักมานะคะ อันนี้จะเป็นหมูนะ ถ้าระดับนี้นะ จะเป็นมะขามหมูก็ขอเวลา สามวันนะคะ ได้กินหมูแน่นอน ใครที่สั่งหมูมานะคะจ๋าก็จะส่งไปให้แล้ว ถามว่าทำไม ทำไมมันได้น้อยจัง หนึ่งกิโล ทำไมหนึ่งกิโลได้น้อยจัง เดี๋ยวจ๋าจะให้ดูนะว่าหนึ่งกิโลได้เยอะไหม ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งกิโลนะคะ จะเป็นไซส์นี้เนาะ อ่า เพราะว่าจ๋าจะขายรวมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ สามกิโลส่งฟรีเช่นกัน ก็ยังไงนะคะ ใครที่อยากได้ก็ทักเข้ามานะ อ่า สำหรับนะคะ วันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่ อ่า เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มาเป็น เอฟ ซี ของจ๋านะคะ จ๋าก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้า อ่า มันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ สำหรับ อ่า หลายท่านนะคะที่เข้ามาสอบถามมาแอดไลน์ก็ขอบคุณนะคะ ก็อย่าลืมนะแอดไลน์มาที่ ศูนย์หกห้า นะคะ แปดสามเจ็ดห้าแปดหนึ่งสอง นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ